โอ้เรามาตามข่าวสารของหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าเปแอสเชให้ความสนใจหลุยส์ดิอาซอย่างจริงจัง แต่ว่าทางลิเวอร์พูล say no ครับไม่ขายนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากฟุตเมอร์กาโต้ครับสื่อของฝรั่งเศสนะครับบอกเลยว่าเจ้าของสโมสรเปแอสเชเนี่ยให้ความสนใจหลุยส์ดิอาซเป็นอย่างมาก แถมมีการติดต่อไปยังเอเย่นต์ของทางหลุยส์ดิอาซเป็นที่เรียบร้อย ในช่วงที่ผ่านมามีรายงานบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยให้ความสนใจแนวรุกลิเวอร์พูลคนนี้ และต้องการดึงตัวมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า แต่ว่าทางลิเวอร์พูลไม่มีความปรารถนาสำหรับการเจรจาหรือว่าปล่อยตัวแนวรุกชาวโคลอมเบียคนนี้ออกจากทีม ล่าสุดรายงานบอกว่าเจ้าของทีมเปแอสเชเนี่ยได้วางตัวหลุยส์ดิอาซครับเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แถมมีการติดต่อไปยังเอเย่นต์ของหลุยส์ดิอาซเพื่อสอบถามเรื่องนี้แล้วนะครับ แม้ทางราอูลคอสตาครับเอเย่นต์ของหลุยส์ดิอาซจะมีความสนิทสนมกับอันเตโรเอนริเก้ตัวแทนจากฝั่งเปแอสเชแต่การเจรจาไม่ได้ง่ายอย่างแน่นอนนะครับ ปัจจัยมาจากทางลิเวอร์พูลครับไม่มีความที่เอออยากจะขายหลุยส์ดิอาซออกจากทีม แถมทางลิเวอร์พูลยังวางให้หลุยส์ดิอาซเป็นกำลังสำคัญของสโมสรในระยะยาวด้วย ตอนนี้หลุยส์ดิอาซครับมีสัญญาจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบในจุดนี้ครับแถมฝั่งนักเตะเองต้องการลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปด้วยนะครับไม่ต้องการที่อยากจะย้ายไปไหน ยังไงก็ตามครับสื่อฝรั่งเศสก็บอกว่าอนาคตของหลุยส์ดิอาซอาจจะมีการเปลี่ยนไป มันขึ้นอยู่กับกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลว่าจะเป็นใครและจะมองหลุยส์ดิอาซในรูปแบบไหนสถานะไหน ซึ่งทางเปแอสเชกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยในเรื่องแบบนี้นะครับ โอ้โห ให้ความสนใจเหมือนกันนะสำหรับทางเปแอสเชครับที่อยากจะได้หลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลนะครับฟอร์มร้อนแรงครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับทำอะไรก็กำลังขึ้นอยู่เลยสำหรับหลุยส์ดิอาซนะครับฟอร์มส่วนตัวเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับสถานการณ์ของหลุยส์ดิอาซนะครับ สุดยอดจริงๆจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยต้องมาตามกันอย่างใกล้ชิด